มาครับ บอกแล้ว มันเซียน
ตัวนี้ย่างหลายตัวนี้
พี่โปะพี่ผาตกสามชั่วโมงยังไม่ได้ครับ เจอเซียนเข้าไป
จะดูมันจะมาเยอะไหม
เนื้อเขาพี่น้องเนื้อเขานี่แหละ อืม เหมือนครับ หาปลาไปหมก
กระดูกไงเนี่ยเด่น เดือนกว่าไหม เอาย้อนไกลๆตาตัวนี้มันกินไก่ทีก่อน
อุ้ย อุ้ย
มันลากเงาๆก่อนมันลากคือก่อน
หลักเงาเงา ดูพี่ผาดนี่อุ้ยหุ่นไงเด่นครับ
นี่นี่มันตัวใหญ่กว่านี้นะ ปลาสลิดนั่งบ่แม่นมันสิบโลนะ ปลาสลิดไอ้เรามาปล่อย บักหอยเสื้อรีกระสอบหนึ่งมันไม่ได้เกียบ ไม่ได้เอาหัวมา
ไม่มีพลาดครับทุกคน
ปลาดุกไอ้ย่างไหลไป ปล่อยมันลากเงาๆก่อน เบ็ดบ่ดีนะ
เบ็ด
ต้องเอ็นนิดหน่อย
เบ็ดงานบ่ติดว่ะ
ฮะ
งานบ่ติด เขาเอียงก็เป็นจังซี่
ใส่น้ำไป
ใส่แล้วดิ เขายังไงวะ
ข้าวมันบูด เดี๋ยวจะเนียงลงมาหามันให้มันแน่นๆ
ไม่ติด